โอเคครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Headshot นะครับผม สงครามปืนเดือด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  โอเค วันนี้เป็นวันอัปเดตนะผม 400 กว่า MB เนี่ย สิ่งที่อัปเดตเข้ามา ก็เยอะแยะพอสมควรนะครับผม นี่คือรูปหน้าปกใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็จะมี ผมเข้าเกมแป๊บ เนี่ยแล้วก็จะมีไอ้แถบๆตรงข้างๆข้างซ้ายขวาข้างซ้ายด้วยนะครับผม จะมีซ่อนเซฟเว็บไซต์สนับสนุนนี่ ครับ <laughs> ใครสนับสนุนให้ผมจะดีใจมากเลย <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็ โอเค ยอมรับไปครับ เวอร์ชั่นใหม่มาแล้ว ดาวน์โหลดแล้ว รับเลย นี่กูทำเสียงตื่นเต้นไปไหม อันนี้นะครับผมเป็นโหมด Co-op Mode โหมด mod ใหม่นะครับผม ศูนย์วิจัยแมลงลับ มันจะวิจัยแมลงมันทำไมวะ อันนี้คือไฮไลท์นะครับผมของ คลิปนี้นะครับผม เป็นปืนที่มาใหม่อาทิตย์ที่แล้วหรือไม่กี่วันมานี้นะครับผม K2 Iron Dragon ผมก็ทำรีวิวไปแล้วแหละ <coughs> ขอโทษครับ มันขายใน VIP Shop เท่านั้นนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น skin ใหม่นะครับผม เป็น skin ยักษ์ทศกัณฐ์นะครับผม ออกผมเห็นมันโฆษณาตั้งแต่ เดือน2เดือนที่แล้วนะครับผม โอเค อันนี้ต้อนรับวันเปิดเทอมนะครับผม อย่างกับจะมีเวลามาเล่นนะ <laughs> แล้วก็มานี่ครับผม คือการสุ่ม อันนี้คือสุ่มชิ้นส่วนปืนนะครับผม อันนี้ก็ชิ้นส่วน อันนี้ ลอตเตอรี่นะครับผม เขาเปลี่ยนจากชื่อกล่องสุ่มใหญ่หรืออะไรสักอย่างช่างแม่งนะครับผม สุ่มไปครับจะได้อะไร อันเดิมอีกแล้ว <laughs> อันนี้ผมว่าดีนะครับผม แต่ผมว่ามันลงเนี่ยชัวร์เลย ปืนพิเศษเหรอ แม่มันย่อยวน <laughs> โอเคครับผม ส่วนกิวนะครับผม ผมจะ พูดไปหมดนะครับผม เจอไหนก็เอาอันนั้น กิวผมก็มีแค่นี้นะครับผม ที่ผมสร้างกิวมาเพราะ อย่างนี้โดยเฉพาะนะครับผม เอาไว้ซื้อของในกิว สำหรับใครเวลน้อยๆแล้ว ไม่มีกิวจะเข้า ก็ นี่นะครับผม ชื่อว่าไหนว่าชื่อกิววะ นี่นะครับผม LEMON นะครับผม เลมอน ผมไม่รอแล้ว โอเค เข้าได้ทันทีนะครับผม เป็นกิลที่แบบ ก็ไม่เลิศไม่รู้มากนะครับผม แต่
ดีใจด้วย
ฮะ
คุณได้ปลดล็อกระบบชิปแล้ว ใส่ชิปเพื่อเพิ่มพลังโจมตีใส่ศัตรูแต่ละชนิด
What the fuck
แตะที่นี่
แปะที่นี่ ผมก็เพิ่งเข้ามานะครับผม
เลือกช่องชิป
เรียกช่องเชฟ เลือกสต็อกนะครับผม
แตะเพื่อใส่ชิป
อ้าว ให้กูใส่อะไรอ่ะ อ๋อ
เลือกชิปที่ต้องการใส่ แตะที่นี่
แปะที่นี่
ใส่ชิปสำเร็จ ลองเล่นโหมด Co-op ดูสิ
มีการชวนกูด้วยเว้ย โอเคครับผม เดี๋ยวผมลองอัพนี้ไปก่อนนะ เฮ้ย มันเพิ่มระดับได้ด้วยเหรอ What the fuck คืออะไรอ่ะ มันเพิ่มดาวปะ ไอ้ห่าบ้า บ้าบอคอแตก เอ้า มันให้อัพแบบนี้แล้วเหรอครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องดีนะ แบบเนี้ย อันนี้ก็ใช่ครับ โอเค อันนี้คือช่วยลบ คืออะไรก็ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ เปิดใช้หมดแล้วครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับผม โอเค ไปดูยักษ์ทศกัณฐ์กันเถอะครับ อยู่ในแบบ เอ้ย มีคนชวนมา อ๋อ คนนี้ที่ผม แอดไลน์ไปนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างครับผม <laughs> ขอโทษนะครับผม น่าจะเป็นวัน น่าจะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม ผมถึงจะมีเวลาว่าง แน่ <laughs> แป๊บหนึ่งครับ ก็มาเล่นจนได้นะครับผม <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็เห็นเขาจริงจังมาก VP 5 เลยนะเนี่ย ผมอาจจะปล่อยไก่อะไรบ้างนะครับผม ที่จริงก็ไม่โหดอยู่แล้วแหละ อุ้ย เฮ้ย กูขอได้ไหมอ่ะ RPG มึง RPG เหรอ เล่นสักตาหนึ่งนะครับผม คลิปแม่งยาวๆไปเลย อุ้ย ลัดไม่ทัน เอ้า ทำไมขึ้นมา โอ้ 3 คนแล้วครับ ตายไปดิสัตว์ ไอ้เหี้ยยิงทำไมเนี่ย ผมลืมอะไรหมดแล้วนะครับผม ขออภัยด้วยที่เล่นกากๆ มึง ใครยิงระเบิดวะ เอ้าโลลาสอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง ผมรู้สึกว่าแบบอ่อนมากเลย อ้าวกูลาสได้ทันเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็โดนวะ โอ้ย ขอ
Critical
โอเค ผมอยู่เงียบๆของผมดีกว่า ผมไม่ได้เอาปืนกลอะไรมาเลย จะช่วยพังป้อม พังที่กำบัง กูโดนลาดอีกแล้ว กูไม่ไหวแล้วนะ เสร็จกูหมดเลย <laughs> กูไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว คนที่ชวนผมมามันชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรนะ ผมลืมแล้ว โอเคก็เล่นๆนะครับผม เขาเชิญมาก็ไม่รับก็ไงอะ คุณลาดอีกแล้วว่า ส่วนในคอมเมนต์มีคนถามนะครับผมเป็น คนไหนนะครับผม คนประเทศไทยนะครับผม เอ้ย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 กู จึ๊ก ตุก ผมขอ <laughs> ลงทุนไหมเนี่ย ผมเป็นคนในประเทศไทยนะครับผม แล้วผมเป็นคนภาคอีสาน ตอนบน ตอนบนตอนล่างวะ เอ้า สไนแรงชิบหายเลยครับผม มึงเอือ เอือเสียงตายใหม่ โอ้ใช้แม่งหมดแล้วครับผมใช้ช่วยทีมมา โอเคชนะไป เย้ เอายังอีกเหรอ กูมีโปรปลาทะลุเว้ย โอเคครับเอ้าผมค่าเยอะที่สุดนะครับผม นี่คืออะไรเหรอ คืออะไรอ่ะ What the fuck โอเคครับ ก็ อย่าเพิ่งชวนมาอีกนะครับผม ตอนนี้กำลังอัดคลิปนะฮะ อ๋อเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย เฮ้ย ได้อะไรมา พงผิง สุทาวิทย์ บอกในแชทส่วนตัวได้ไหมเนี่ย ขอโทษนะครับผม ก็ บอกจะว่าไงเดีย มันหาเวลาว่างไม่ได้ ตอนนี้ก็กำลังรีวิวอยู่ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม ก็ขอโทษไปในคลิปนะ โอเค ไปดูยักษ์ทศกัณฐ์นะครับผม แม่งจะดูไม่ได้ดูสักที อยู่ไหนกัน อยู่ไหน นี่ เท่นะครับผม แต่ว่า สีแบบ จืดๆ ไม่ได้จืดดิ แบบ มันแบบ ผมเหมือนไม่คู่ควรเลย โอเค อ่าน อันนี้กันนะฮะ ทศกัณฐ์ยักษ์10หน้า จากรามเกียรติ์ <laughs> ไม่ใช่รามเกียรติ์นะ เป็นอสูรบุตรของ ท้าวรัสเตียน กับนางรัชดา เจ้ากรุงลังกา เดิมเป็นยักษ์ชื่อ นนทกเหรอ ก็สกินเท่ดีนะครับผม แต่ ยังไม่เอาหรอก นะ ก็ ไม่รู้อ่ะ พูดไม่ออก โอเคครับผม มารับของทั้งหมดดู ได้มา 1,157 เพชร ก็ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเนี่ย โอเคครับ อย่าลืมมารับตรงนี้นะครับผม <laughs> ถ้ากูไม่เข้ามาได้ยังไงวะ เช็ครางวัล ล็อกอินทุกเดือน โอเค ไม่เป็นไร เข้าร่วม PK ระบบเขาทำมาดีนะครับผม ถึงจะงงๆ อ้าว What the fuck ถึงจะงงคงงวย โอเค ได้เพชร200เพชรนะครับ แลบเพชรนะครับ ก็อย่าลืมมาเอาได้นะฮะ สำหรับใครที่อัปเดตแล้วนะ อันนี้รู้สึกว่าทำตัวเบลอมาเลย โอเค ไปสุ่มก่อน เผื่อมีคนอยากรู้นะครับผม ผมไปหาปืนมาไหนๆเยอะๆนะครับผม คือ ค่อยมาทำช่วงอีเวนต์EXP คูณ2ก็ได้นะครับผม ก็ มาที่ mission ธรรมดานะครับผม โอเค แล้วก็เลือกไปด่านที่มันมี รูปปืนนะครับผม มีไหมวะ ชิบหายแล้ว โอเคครับ แป๊บหนึ่งผมลองเคลียร์ดูก่อน
ศัตรูมีอำนาจการยิงสู มาก แนะนำให้ใช้กลยุทธ์การรบแบบซุ่มโจมตี
อ้าว ชิบหาย ก็เคลียร์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ อุ้ย มีชิ้นส่วนปืนเว้ย เอาอะไรดีครับผม เอาไอซ์ไหม อุ้ย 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 ใช้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งตัวเลือกแล้ว สำหรับใครมีตั๋วเยอะๆครับ มาเคลียร์นี้นะครับ แต่มันแบบเคลียร์เป็นร้อยเลยนะ มันมีโอกาสออกนะครับผม โอเค มันมีหนึ่งตัวเลือกที่ผมจะเอาแล้ว อ๋อ ก็ปืนธรรมดานี่หว่า อันนี้ก็เป็นแบบสุ่มนะครับผม เป็นชิ้นส่วนแบบสุ่ม ไหนมาดูด่านระดับยากดู แบบ Night Maze Night Maze Night ส้นตีนอะไร โอเคครับ ผมเอาปืนแบบลายเท่ๆอันนี้ดีกว่า โอเคครับผม มาต่อ เมื่อกี้มีคนเรียกนะ เนี่ย ครับเดี๋ยวก่อน เอาสัก 60 ครั้งดูไหม โอเคครับ ครั้งลองดู รู้สึกว่า เคลียร์เนี่ย ไอตัวเคลียร์ครั้งหนึ่ง แต่ก่อนมันเคลียร์ได้แค่5ครั้งเองนะครับผม
ฉันพร้อมเสมอผู้บัญชาการ
เดี๋ยวนี้มันอัปเดตใหม่ เคลียร์ได้10ครั้งนะครับ
กล้วยเข้าปากเลย
What the fuck แล้วมันได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้ครับ อุ้ย แล้วก็ได้ชิ้นส่วนนะครับผมก็ทำ mission ไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เริ่มมันแล้วครับผม โอเค มาดูในคลังเก็บของกันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ ก็มีงั้นๆนะครับผม ก็เหมือนน่าจะเหมือนเดิมนะ อันนี้นะครับผม อุปกรณ์ส่วนประกอบ นี่นะฮะ เอ้ย ใบบัตรรับจ้าง คืออะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้เป็นปืน เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเคลียร์ตัวนี้เสือกได้ปืนนี้ อ๋อ น่าจะหายากแล้วครับผม เมื่อกี้เคลียร์ไม่ได้หาอะไรเลย ลองเคลียร์อีกครั้งดิ หรือมันสุ่มวะครับ น่าจะนะ ไหนด่านไหน ที่จริงลูกคู่ตัวนี้ก็โหดเทพ สัตว์ลัดอ่ะ What the fuck อ๋อ มันต้องใช้ 120 เลยเหรอ โอเค อันนี้รับของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผม ขอบคุณที่ส่งมานะครับผม อย่างนี้ผมก็เล่นฟีฟ่าเลยนะ แต่มันเป็นฟีฟ่าในมือถือนะครับผม เพราะจะมาเจ๊งเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ แบบหมายถึงแบบไม่ใช่เติมนะ เพราะไม่มีงบ ก็น่าจะ ตีบวกดีไหม ตีขึ้นบวก5แล้วกัน เพราะไม่มีงบ โอเค กดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับผม อุ๊ย โอ้ได้3ชิ้นเลยอะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมจะทำอะไรวะครับ เชิญมาอย่างเงี้ย โอ้ยขอโทษด้วยครับผม ตานี้ลงโคออฟเว้ย ขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆนะครับผม คือตอนนี้ผมไม่ว่างจริงๆ แคสเกมอยู่ <laughs> ลืมบอกไปนะครับผม ไอจุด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 อย่างนี้ ก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วยนะครับผม นี่ Headshot จะเริ่มต้นจับเนื้อหาทั้งหมด เริ่มต้นนี่ GM เขียนผิดนะครับผม โปรดแก้ด้วย เนื้อหาทั้งหมดที่แสดงบนหน้าจอของคุณคืออัดหน้าจอนะครับผม เหมือนโปรแกรมที่ผมใช้นะครับผม ไอจุดกระพริบกระพริบเนี่ย แต่ผมไม่ใช้นะฮะ แบบมันไม่ชิน โอเคนะ โอเค ชิปเขาไว้ทำอะไร ชิปหรือชิปหายแล้ว ลองผสมดูครับ โอเค ผสมไป นะ ชิปแมลงต่างดาว ผมมีแค่1เอง ใส่ชิปได้ไหมอ่ะ อ้าว โอเค เมื่อกี้ได้หมวกนะครับ ผม เมา โอเคครับ ก็ได้หมวกมา แต่โคออฟผมน่าจะทำคลิปแยกนะ หรือ ไม่ได้ทำก็ มันต้องดูเวลานะครับผม อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เห็นว่าอัปเดตใหม่ก็มากันแค่นี้นะครับผม ซื้อปืนดีไหม ไอเพชร 1,300 เนี่ยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ ผมเอาไปซื้อ skin หรือ เอาไปซื้อไอ ไหนวะ ไอ เนี่ย ไอ Iron Dragon เนี่ยนะครับผม ไอ K2 Iron Dragon ผม ไม่ก็ skin นะ สองอย่างนี้ ไม่เอาอันอื่นนะ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปไว้นะครับผม โอเค ใคร เสนอเยอะที่สุดก็น่าจะซื้อตามคนเสนอครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม คลิปมันน่าจะมาช้าไปนิดนะครับผม คลิปนี้มันน่าจะยาวอ่ะ โอเคครับวันนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ